อ่ะเคยได้ยินเรื่องถั่งเช่าไหมครับ สมุนไพรจากเลือดสัตว์เลือดจระเข้วิจัยแล้วว่าดีแล้วสมุนไพรจากพืชไม่ต้องวิจัยมากคนรู้จักเคยได้ยินมานานฮ่องเต้ยังเต็มไปด้วยสนมทั้งหลายเพราะว่าช่วยสร้างระบบฮอร์โมนกินประจำมันช่วยบำรุงร่างกายนี่ครับต้อง Global Cordy ของประธานเอกสิทธิ์ทรัพย์เจริญแห่ง New Success World นี่มีการมีตัวแทนจำหน่ายมีอะไรออกไปทั่วประเทศไม่มีการวางจำหน่ายที่ไหนทั้งสิ้น <laughs> ต้องติดต่อเขาโดยตรงเพราะแค่โดยตรงก็ผลิตไม่ไหวแล้วฟาร์มเขาอยู่ที่ปราจีนบุรีครับท่านผู้ชมครับปราจีนบุรีนะท่านไปซื้อมาเลยนี่ก็ไม่ถึงห้าร้อยบาทอะกล่องหนึ่งคือไปเป็นสมาชิกเขาหน่อยนะถ้าไม่เป็นนี่นะท่านโดนเนี่ยท่านโดนไปหกร้อยเก้าสิบบาทเห็นไหมนี่นี่ไม่ใช่ผมพูดเล่นถ้าไม่เป็นสมาชิกอยากจะกินแบบ ขำๆเอาไปเลยหกร้อยเก้าสิบแต่ถ้าท่านไปสมัครสมาชิกเขาหน่อยไม่ได้เสียตรงเสียตังค์อะไรมากมายหรือไม่เสียอะไรไม่รู้ เพราะผมจะไม่ได้เป็นผมผมกินโดยการซื้อหกร้อยเก้าสิบของผมมีความสุขกว่า คนมีตังค์ กวนกวนแต่จริงๆเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านไม่ต้องไปเสียหกร้อยเก้าสิบเสียแค่ ไม่ถึงห้าร้อยบาทกินไปเลยเดือนหนึ่งสามสิบแคปซูลเหมือนกัน เห็นไหมอ่าไม่รู้ล่ะกลางคืนก่อนนอนตอนท้องว่างผมกินเลือดจระเข้แคปซูลตราวินแล้วก็พอเช้าตื่นขึ้นมาผมจะขาด Global Cordy ถั่งเช่าซะไม่ได้เลยเพราะประโยชน์ของถั่งเช่านั้นผมฟังทุกวันที่คุณเอกสิทธิ์เขาตอบปัญหาเวลาคนมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับถั่งเช่ากินเข้าไปแล้วมันดียังไงทำไมมันมีอาการอย่างนี้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น ท่านพิมพ์เข้าไปเลยครับในเพจของ Facebook ที่ชื่ออารมณ์ดีทีวีออนไลน์แล้วดูทุกวันคุณเอกสิทธิ์มาตอบทุกวันวันหนึ่งห้านาทีและไม่เสียเวลามากแต่คำถามต่างๆเต็มไปหมดมีทุกวันนะครับก็ฝากกันเอาไว้คือของดีไม่ต้องพูดมาก